ดูไว้เป็นแบบอย่าง ย้อนภาพงานบวชบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ สงบเรียบง่าย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตแห่แชร์ และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่า นคร45 อัญวุฒิ โพอำไพ ได้ออกมาโพสต์ ย้อนภาพพิธีอุปสมบทของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ พร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่า อันนี้ของพี่ท็อปบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ตอนบวช พี่เขาตั้งใจที่จะบวชแบบเรียบง่าย เดินรอบโบสถ์อย่างสงบ มีเพียงคุณแม่ปรางทิพย์และคนสนิทอีก 2-3 คนเท่านั้น และพี่เขาบวชเอาพรรษาด้วยนะครับ ไม่ใช่จัดกันใหญ่โตอึกทึกครึกโครม แต่บวชจริงๆเพียงไม่กี่วัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ